สวัสดีค่ะเพื่อนไปในเกาหลีกับป้าใหญ่วันนี้นะคะพาทุกท่านมาเที่ยวหน้ามหาวิทยาลัยคอนกุกค,ค่ะตรงน,นี้คืออยู่ย่านถนนคนเดินนะคะพาเที่ยวพาช็อปวันนี้พามาเที่ยวตลาดตู้คอนเทนเนอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะมีถึง200ตู้เลยนะคะขอเชิญตามป้าใหญ่มาเลยค่ะตอนนี้นะคะป้าใหญ่พาทุกท่านเข้ามานะคะยังฝั่งสตรีทมาร์เก็ตนะคะ จะมี2ฝั่งนะคะคือฝั่งมาร์เก็ตมอลแล้วก็สตรีทมาร์เก t ตสตรีทมาร์เกนะคะก็จะเป็นเสื้อผ้านะของใช้ของกินนะคะของฝากที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะเป็นแบรนด์นำเข้านั่นเองนะคะส่วนอมาร์เก็ตมอลนะคะจะเป็นแบรนด์เกาหลีนะคะเพราะฉะนั้นท่านไหนชอบแบบไหนนะคะก็เลือกช็อปได้ตามสบายเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะที่นี่ร้านอาหารก็เยอะค่ะอยู่ชั้นดาดฟ้านะคะคือชั้น3ค่ะชั้นล่างนะคะมุมถ่ายรูปสวยมากเลยค่ะทุกท่านเอาเลยค่ะขอเชิญชมเลยนะคะไาใหญ่เดินอยู่ชั้นหนึ่งนะคะตอนนี้มองไปทางไหนนะคะก็มีแต่ของถูกใจค่ะเสื้อผ้าก็สวยๆอินเทรนด์นนเลยนะคะ ้าวเดินเล่นมาได้สักพักนึงหันไปมองข้างนอกค่ะฝนตกค่ะเมื่อกี้ก่อนจะมานะคะก่อนจะเข้ามาข้างในเนี่ยนะคะฝนยังไม่ตกเลยค่ะฟ้ายังแจ้งอยู่เลยนะคะไม่เป็นไรค่ะเราอยู่ในร่มและวนะ,ะเดินชอปปิ้งต่อไปค่ะเชิญค่ะทุกท่านตอนนี้ป้าใหญ่เดินขึ้นมาชั้นสองแล้วนะคะนี่ก็จะมีนะคะกิฟต์ชอปนะคะ ร้านเสื้อผ้าสุภาพสตรีนะคะอุ้ยน่ารักนะคะอยากจะกวาดไปให้หมดเลยนะคะนี่ก็เสื้อผ้าเด็กผู้ชายนะคะเสื้อผ้าสุภาพบุรุษเยอะมากเลยค่ะอันนี้แวะมาที่ร้านอินเด็กซ์นะคะเป็นร้านกาแฟด้วยนะคะแล้วก็ขายหนังสือด้วยไปย้อนกลับมาที่ร้านขายของที่ลึกนิดนึงนะคะกิฟชออ็อปแวะมาดูแว่นนะคะนี่ค่ะ ช็อปอาดิดาสก็ใหญ่อยู่นะคะทุกท่านเอาแล้วค่ะตอนนี้ไปใหญ่เดินขึ้นมาที่ชั้นสามนะคะหากาแฟทานสักหน่อยค่ะมีร้านกาแฟนะคะขนมปังก็อร่อยนะคะท่านไหนที่ชอบนะคะนี่เลยค่ะวันนี้ไปใหญ่นะคะฝากท้องไว้ที่ร้านขนมปังนะะร้านนี้เขาก็ดังนะคะท่านไหนที่ชอบนะคะแวะมาทานได้เลยค่ะ มองเห็นตรงด้านหน้าของช็อปอาดิดาสไหมคะตรงนั้นนะคะ,ะถ้าเป็นช่วงปกติไม่มีโควิดเนี่ยนะคะเขาจะมีฟุตทักนะคะมาขายอะ,ะ food truck ไรฟุตทักนี่เยอะมากนะคะเดินกันจนเพลินเลยนะคะคนนี่จะไหลมานะคะที่อนามหาวิทยาลัยคนกุกนะในช่วงวันศุกร์วันเสาร์นะคะ,ะวันอาทิตย์นะคะ ขายตั้งแต่ช่วงอ่สิบโมงเช้านะคะไปจนถึงเที่ยงคืนค่ะคนเยอะมากเลยค่ะถ้าท่านไหนยังไม่เคยมานะคะถ้าโควิดหายแล้วแล้วเขาประกาศนะคะก็อหญ่แนะนำขอเชิญมาเที่ยวเลยค่ะมาสัมผัสบรรยากาศฟุตทักแบบเกาหลีดูนะคะเอาละ้ค่ะตอนนี้เราเดินข้ามมานะคะของฝั่งอ่ามาร์เก็ตมอลล์นะคะก็จะมีร้านอาหารนะคะฝั่งนี้จะเป็นร้าน อาหารจีนอาหารญี่ปุ่นนะคะอาหารอินโดนีเซียนะคะอาหารเอเชียนะคะเยอะเลยค่ะโดยเฉพาะร้านอาหารอินโดนีเซียนะคะท่านไหนที่ชอบนะคะนี่แหละค่ะอยู่ฝั่งนี้เลยค่ะฝั่งตรงข้ามเห็นไหมคะที่นักศึกษาย,ย็นอยู่ตรงนั้นจะมีร้านเบอร์เกอร์ดังค่ะร้านนั้นนะคะเขาใช้คอนเซปต์ว่าวันไหนที่รู้สึกแย่ เบอร์เกอร์สิครับนะคนก็มากันเยอะเลยนะ <laughs> เพราะว่าคอนเซปต์นี้หละคะ่ะ <laughs> เอาแล้วค่ะตอนนี้ป้าใหญ่เดินจากชั้น3นะคะลงบันไดามาที่ชั้น2ค่ะเห็นไหมคะข้างในนี่คือเป็นตู้คอนเทนเนอร์ชัดเจนเลยนะคะค่ะนี่เลยค่ะน่าเดินนะคะ ช่วงนี้อาจจะเงียบๆไปนิดนึงแต่ป้าใหญ่คิดว่าหลังจากที่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นแล้วนะคะก็น,น่าจะมีคนมาเที่ยวเยอะเหมือนเดิมนะคะป้าใหญ่เคยมาเที่ยวเมื่อ3ามปีที่แล้วนะคะตอนนั้นนะคนเยอะมากเลยค่ะเดินหลบกันแบบโอ้โหนะคะฝั่งนี้นะคะ Market ็ตม l เป็นเสื้อผ้าแบรนด์ของเกาหลีค่ะ อินเทนนะคะแบบสวยผ้าดีค่ะราคาก็สมน้ำสมเนื้อกันนะคะป้าใหญ่ลงจับเนื้อผ้าดูแล้วโอ้โหถูกใจสุดๆเลยค่ะก็ได้ไปอีกนะคะสองสมตัวค่ะ <c oughs> เอาแล้วค่ะเดี๋ยวเราเดินชมกันเลยนะคะมีอะไรขายบ้างนะคะอันนี้เป็นแบรนด์ดังๆเท้งนั้นเลยนะคะท่านที่ นิยมเสื้อผ้านะคะสไตล์เกาหลีนะ,ะป้าใหญ่แนะนํำลยกันหน้าคอนกุกนี่และค่ะเหมาะที่สุดเลยนะคะเดินช็อปได้ทั้งวันโดยเฉพาะท่านที่ไม่ชอบอตากแดดร้อนๆได้บรรยากาศดีนะคะวิวสวยต้องมาที่นี่เลยค่ะเชิญค่ะเดินมากับป้าใหญ่เลยนะคะ It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along, and it feels so right. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far, there is so much love to give. เดินมาถึงฝั่งนี้นะคะสมัยเด็กๆนี่นะคะได้ตังจากแม่นะคะวิ่งมาทุกครั้งเลยค่ะที่เครื่องนี้นะคะที่เกาหลีก็ยังมีอยู่นะคะคนก็นิยมนะคะนี่ค่ะถ้าเราเป็นแบงค์นะคะสามารถเปลี่ยนเป็นเหรียญได้นะคะเป็นแผงเลยนะคะอยากจะเล่นอะไรนะคะอยากจะหมุนเอาอะไรนะคะเกาหลีเขาเรียก ปุ๊กกี้กีเกนะคะหรือว่าปุ๊กกี้นะคะเอาแล้วค่ะเดี๋ยวเราลงไปที่ชั้นหนึ่งกันค่ะเดินมาตรงนี้นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะมีเครื่องขอคืนภาษีด้วยนะคะถ้าระหว่างที่อ่าคนอื่นช้อปปิ้งอยู่เรานั่งรอใช่ไหมคะก็มานั่งเล่นเกมตรงนี้ได้ค่ะ มีที่นั่งพักให้นะคะสะดวกสบายค่ะเอาแล้วค่ะเดินลงมาที่ชั้นหนึ่งแล้วนะคะก็จะเห็นบูธนะคะขายเครื่องประดับนะคะต่างหูสร้อยข้อมือน่ารักค่ะเพใหญ่ก็เวะเข้าไปดูเมื่อกี้ได้สร้อยข้อมือเล็กๆมาฝากลูกสาวเส้นหนึ่งค่ะนี่ก็เป็นรองเท้ายี่ห้อดังนะคะ ฝั่งขวามือป้ให้เห็นเป็นบูธสีแดงๆตรงนี้นะคะเป็นตู้คอนเทนเนอร์นี้อันนี้นะคะเป็นดีเจนะคะเปิดเพลงให้เราฟังค่ะแต่ว่าไม่สามารถออกอากาศได้นะคะต้องกราบขออภัยด้วยค่ะติดลิขสิทธิ์ค่ะอ่าเดินมาเรื่อยเรื่อยนะคะอุ้ยเสื้อผ้าหลากหลายรองเท้าแบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลยนะคะตอนนี้ลดราคานะสิบยี่สิบนะคะบางที่สามสิบบางที่สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะท่านไหนที่อยากได้เสื้อผ้าข,ของใช้ไปฝากนะคะ นที่เรารักหรือว่าคนที่บ้านนะคะนี่เลยค่ะอ้าวนุนนะคะตรงข้างหน้าเห็นแล้วนั่นคือโฟโต้โซนนะคะท่านที่นิยมชมช,มชอบภาพน่ารักน่ารักสติ๊กเกอร์นะคะนี่เลยค่ะ น่ารักจริงๆค่ะเมื่อกี้ป้าใหญ่ก็ไปได้มาเนี่ยเสร็จแล้วก็วนมาที่ร้านอิคเซอรีอีกรอบหนึ่งนะคะมาเอาต่างหูให้เข้ากันค่ะกับสร้อยข้อมือไปฝากลูกสาวค่ะหมดตังค์อีกแล้วค่ะสำหรับคอมมอนกราวนะคะตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปนะคะแล้วก็เป็นลานนะคะสำหรับฟู้ดทรัคอย่างที่ป้าใหญ่ได้เล่าให้ฟังไปแล้วเมื่อกี้นะคะอย่าลืมนะคะ เพลินไปในเกาหลีกับป้าใหญ่ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ้งๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะคะฝากกดติดตามด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ